สวัสดีครับ อันนี้ช่วงเกมเมอร์กินแหลก รายการนี้เหมาะสมสำหรับผู้ที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป ผู้ใดที่ไม่ถึง 13 ปี ไม่มีผู้ใหญ่ดู กรุณาควรปิดไปเลยนะ
คำเตือน รายการนี้เต็มไปด้วยคำหยาบคายและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมไม่เหมาะกับเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปีนะครับเฮ้ย 13 ปีครับขอร้องครับพูดผิด ฟังเพลงหักไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ช่วงนี้คือช่วงเล่นเกมอะฮะ
มึงยังไม่เต็ม
คือผมเล่นเกมเศรษฐีแล้วแพ้
เมื่อกี้ผมโดนแล้วครับผมแพ้พี่บีมโดนกินน้ำปลาครับ
แต่มันเสือกไม่ถ่ายฮะ ผมก็เลยต้อง รับหน้าที่ ถ่ายกินน้ำตาล ดูครับ โอ้โห แดกหมดนี่
ไปเดี๋ยวกูถือกล้องให้
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรอ้าวเหี้ย
เดี๋ยวกูถือกล้องให้บีม
หนึ่ง
สอง
สาธุ
กินเลย แล้วแต่กูโดนแล้ว
นะหันมาหันมาก็มาไปแล้ว
สองเช้าว่ะเร็วดิสัตว์
เฮียกูเสียว
กูโดนมากับมึงแล้วเนี่ยเร็วๆน้ำมันหกเร็ว
ไอ้เฮีย
ไปกลืน กลืนเลยกลืน กลืนเลย กลืนเลย กลืนเลยน้ำตามันยังหวานแต่กูกินน้ำปลามันเข้าใจไหม กลืนเลย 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 ไม่บอกกับเยาวชนอายุต่ำกว่า18 ปี
ขอจบรายการเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
Turn down for what? Turn down for what?